ขึ้นแท่นแม่ค้าออนไลน์เงินล้าน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จัดคอนเสิร์ตเปิดตัว DD เจนนี่ คนดังร่วมแสดงความยินดี เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา นักร้องสาวเสียงดีเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถือฤกษ์ดีจัดคอนเสิร์ตเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด DD เจนนี่หรือ DD Body Cream with Sunscreen ที่เจ้าตัวผันตัวเองสู่แม่ค้าออนไลน์เพียงแค่ข้ามคืน ดันผลิตภัณฑ์ทะยานสู่ 100,000 หลอด เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ ค่ะสำหรับน้องเจนนี่ ที่ถือโอกาสทองผันตัวเองจากนักร้องเสียงดี สู่แม่ค้าออนไลน์ เรียกเรตติ้งแฟนเพลงด้วยการเอาผลิตภัณฑ์ตัวแรก ก็ทำเอาวงการแม่ค้าออนไลน์สั่นสะเทือน เพราะงานนี้เจ้าตัวยังเผยอีกว่า ถ้าไม่ดีเจนนี่ไม่ทำ และที่สำคัญขึ้นแท่น CEO เงินล้าน จากแม่ค้าออนไลน์เพียงแค่ข้ามคืน เพราะมียอดจองล็อตแรกกว่า 100,000 หลอด ภายในงานยังพบกับศิลปินวงได้หมดถ้าสดชื่น ร่วมแสดงคอนเสิร์ตพร้อมร้านดังจากเหล่าศิลปิน อินฟลูเอนเซอร์ที่มาร่วมจอยๆในงานนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ถือว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเจนนี่เลยกับ
ค่ะ
DD เจนนี่ยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็งานวันนี้คือรู้สึกแบบว่าภูมิใจมากๆ เพราะว่าตั้งใจแบบว่าทั้งเหมาของกินทั้งเอาคอนเสิร์ตของค่ายตัวเองมาเล่นแบบยกค่ายครั้งแรกในกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นหลายๆอย่างแล้วก็ตื่นเต้นที่ตื่นเต้นหวะทองแดง <chuckles> ตื่นเต้นที่จะได้เจอตัวแทนครั้งแรกด้วยเหมือนกัน
เห็นบอกว่าแค่เปิดตัวก็ปังทุกแพลตฟอร์มแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือดีใจที่มีแฮชแท็ก DD เจนนี่กระแสดีมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบสนใจสินค้าหนูกันขนาดนี้ แล้วก็ทุกคนแบบรอหนักมากขอบคุณนะคะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาจับสินค้าเกี่ยวกับ body ตัวนี้ค่ะ
ก็คือเจนนี่อยากทำอะไรก็ได้ที่ใช้แล้วเห็นผลเลย เพราะว่าเราไม่อยากมีดราม่า อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันต้องรอ 7 วัน 14 วันแล้วแบบแพ้ง่ายเอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าคือเราดราม่าเยอะแล้ว ก็เลยเอาเป็น DD Body Cream ทาปุ๊บเห็นผลทันทีเลยว่าผิวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจทำตัวนี้
อันนี้ทดลองมานานขนาดไหนคะ
อุ๊ย 3-4 เดือนเนาะก็คือ
ครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ลองแล้วลองอีก เหมือนบางตัวเนี่ยที่เรา test มามันไหลก็ไม่เอา เพราะว่าเราตั้งใจเอามาเล่นน้ำสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากลิ่นไม่หอมก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนว่าครองตลาดเอาใจทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีเลย
ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้ที่เจนนี่คือไม่มีของเลย เพราะว่าหมดตั้งแต่ 4 ชั่วโมงแรกที่เปิดตัวไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้มี dealer ติดตัวก็ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อันนี้มันมีกี่สูตรนะคะทั้งหมด
สูตรเดียวเลยค่ะ
ตัวเดียว
กลิ่นเดียวสูตรเดียว แล้วก็ของล็อตแรกจะบอกว่ามีน้อยมาก คือเจนนี่ตั้งใจทำมานิดนึง เพราะว่าเราไม่อยากให้ของเราล้นตลาด แล้วก็อยากให้ของเรามีคุณค่าที่สุด อยากให้คนตามหาถามหาให้มากที่สุดค่ะ
แล้วสำหรับผิวอะคะมันเหมาะกับทุกสภาพผิวไหมคะ
ทุกสภาพผิว เพราะว่าเจนนี่คิดแล้วว่าถ้าเราทำออกมาคนต้องถามว่าน้องเธอใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าลิลลี่เป็นคนผิวคล้ำทีนี้ก็ให้ลิลลี่ช่วยมา
อา ค่ะ
test ด้วยค่ะ ก็ดีค่ะไม่วอกไม่เทาแล้วก็รู้สึกว่าพอลิลลี่ทาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตน้องดูมีออร่าขึ้นเยอะมาก
จริงๆความคาดหวังกับธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง
คาดหวังแค่ให้คนรักมากขึ้นค่ะ เพราะว่าทำระบบตัวแทนนะถ้าทำไม่ดีอะเราอาจจะโดนด่าหรือว่าโดนดราม่าได้ และทีนี้เนี่ยถ้าเราขายปลีกคนเดียวเราอาจจะมีคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำระบบตัวแทนเงี้ยเราแบ่งกำไรให้คนได้รักเรามากขึ้น เหมือนวันนี้คนมาคอนเสิร์ตเราแบบเป็นพันๆคนอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ
จริงๆงานก็เยอะอยู่แล้วพอมาทำออนไลน์ก็จะยิ่งงานเยอะกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะก็จะยิ่งแบบไม่ได้นอนไปเลยค่ะคือเอาจริงๆนะจากมีเวลาไปสวีทไปเที่ยวกับแฟนอะพอมีเป็นเจ้าของแบรนด์อะไม่มีเวลาเลยนอนก็แบบไม่ได้นอนเลยค่ะคือตั้งใจทุ่มเทมากๆ
อย่างงี้ยิวช่วยเรื่องการตลาดอะไรยังไงบ้างคะ
<chuckles> ช่วยทุกอย่างรีวิวฟรีแล้วก็เป็น dealer ให้ด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อเห็นบอกว่ามีทีมพ่อยิวเลย
ใช่ค่ะก็ตั้งใจว่าคือทำธุรกิจครั้งเนี้ยอยากให้แบบว่ามีทีม dealer ยิวสำหรับสาวๆที่ชอบบอกว่าฉันอยากอยู่กับแฟนเจนนี่อย่างเงี้ยเราก็เลยเปิดโอกาส <chuckles>
อาไม่กลัวสาวๆอยู่ใกล้คุณยิวเหรอ
อุ๊ยเชื่อใจแฟน
เออ
<laughs>
ธุรกิจตัวนี้ลงทุนไปเยอะไหมคะ
คะ
ลงทุนไปเยอะไหม
ลงทุนใช้ได้ค่ะแล้วก็ทุ่มถ้าเป็นทุ่มที่สุดก็คือการตลาดเพราะตอนนี้วางแผนการตลาดกว่า10ล้านได้เลยค่ะ การตลาดรันทั้งปีค่ะเพราะว่าในเมื่อของที่เรามันไม่มีแล้วเราแค่ทำการตลาดให้ตัวแทนขายให้หมดพอตัวแทนขายหมดทุกคนก็จะมีรายได้และเราถึงจะเปิดล็อตต่อไปล็อตแรกต้องหมดก่อนค่ะ
อ่ะให้ฝากว่าจะได้ถ้าอยากสนใจสินค้าต้องติดต่อได้ยังไงหรือว่าดูที่ไหน
ได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะ DD เจนนี่นะคะตอนนี้เป็นกระแสที่ดีมากๆนะคะสงกรานต์นี้นะอยากให้ทุกคนพกติดตัวไว้นะคะ1หลอด290บาทนะคะตัวนี้ปรับสภาพผิวทันทีหลังใช้แล้วก็ผิวจะมีออร่าแบบนี้เลยนะคะไม่ติดขนไม่ติดเบาะนะคะกันเหงื่อกันน้ำ 100% ถ้าใครใช้แล้วมันไหลหรือไม่กันน้ำกันเหงื่อเรายินดีคืนเงิน 100% นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าตอนนี้นะคะที่เจนนี่ไม่มีแล้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยค่ะ
ทีมพ่อยิวค่ะเชิญชวนให้เข้าทีมเราหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles> พ่ออยู่ก็ไม่มีของแล้ว
ก็ เอาจริงๆเข้าได้ทุกทีม
ใช
ค่ะ
ใคร่ที่เป็นตัวแทนซื้อได้กับตัวแทนทุกคน
ค่ะ
ขอแค่เป็นตัวแทนจริงๆ ไม่ใช่มิจฉาชีพ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะซื้อที่ใครก็คือซื้อ DD ครีมเหมือนกัน
อา
ครับ
อืม